สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณครูพิมพิมพ์นะคะจะมาสอนน้องพันธุ์นะคะแต่งหน้านะคะ เอ่ออันดับแรกเราจะแต่งหน้าอ่อนๆไปเรียนใช่ไหมคะ พันธุ์หยบมาให้เห็นกล้อง
อันดับแรกต้องทาแป้ง
ทาครีมรองพื้นก่อน
อื้อหือหวานมาก
กินเหรอน่ะ
หวานเวอร์เออจริง
นี่ดูนะคะนี่นะคะหน้าดำมากเราต้องลงครีมกันแดดหรือครีมรองพื้นหรือครีมอะไรก็ได้ค่ะ
ครีมตด
ใจเรายอมแต่มาก
เอาแค่นี้พอ
ห้าหมื่นเหรียญต่อคน เอาไปเลยจ่ายเป็นเช็ค
ลิเวอร์พูลฉันไม่ชอบลิเวอร์พูล
ว้าว
นี่นะคะแต้ม
อะไรหมอ ผ่าตัดที่
บริเวณนี้
หนึ่งแสน
ให้ทั่วใบหน้าทั้งห้าจุด
ทั้งหมดเรามีของคำเทดาไป
สามสี่ห้าแล้วก็ลูบค่ะ
พวกคุณสามารถเลือกพลังที่ต้องการได้
สวยตายเลยวันเนี้ย
วงเล็บเทียม พลังสมานแผล
เราต้องทาเบาๆนะคะ ทาน้อยๆค่ะน้อยๆ
กูเต็มขาด โอ้ยทำไมกูไม่เอาพลังสมานแผล กูเต็มขาด โอ้ยทำไม
นี่เอาตั้งดูตรงนี้พันจะได้มองกล้อง
เอาพลังสมานแผล
ทำไมมันไม่หุบเข้าไปสักที หยุดมันไม่
พันต้องเดินลุกมานั่งนี่ก็ได้
มึงช่วยพูดเป็นเสียงปกติหน่อยได้ไหม
เกลี่ยครีมไม่เท่ากัน
กูเกลียดเลือดอะมันเปลี่ยนเสียงไม่ได
เห็นไหมคะไหนซูมหน้าไป้สิ
มึงก็ตั้งสติหน่อยสิวะ
เอ ออย่างนี้นะหน้า
โอ้ยเป็นกูไม่เล่นสองคนเลย
ต่อไปก็เป็นแป้งฝุ่นค่ะไม่ต้องใช้แป้งพับ
อ้าวชิบหายแล้วตัด
นี้นะคะแค่นี้พอแล้วก็
โอ้ โอ้เฮียเฮียเฮียโอ้นมกูโอ้ โอ้โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้ไอ้ย้อยโอ้โอ้ยชิบมันทะลุเข้าไปแล้วโอ้มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมย้อย
ใช้แป้งฝุ่นค่ะไม่ต้องใช้ที่พับนะคะเอ้ยไม่ใช่
โอ้พ่อแก้วแม่แก้วเอ้ยช่วยลูกด้วย
ใช้ที่ปัดแก้มค่ะไม่ต้องใช้ที่พับเพราะว่าเราจะแต่งหน้าอ่อน
ย้อยย้อย ช่วยกูด้วย
โอเคโอเค
<laughs> ทำไมทำหน้างั้นล่ะจ๊ะ
อย่าขยับนะ
กูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยไม่ต้องกระสอนหูมึงหุบกองมันก็จอด
กูไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยไม่ต้องกระสอนหูมึงหุบกองมันก็จอด โอ้ชิบหาย
โอ้ไม่ตายด้วย
เรียบกูถามว่าโดนสมองหรือ
ตายละ
อ๋อกองเล็บ
เปล่า อันที่จริงมันก็
พี่มันดูกองเล็บมันดีแต่รู้หัวเลยอ่ะไม่ตายเลย
แค่เฉียว เฉียว
หันหน้ามาดิก่อนพัน
โอ้ยดีมาก
หันมาดีๆเดี๋ยวมันเข้าตา
โอ้ยหนูจะ
จะโดนสมองหรือเปล่า อันที่จริง มันก็แค่เฉียว
น่ะ
ก็ได้ได้เจ้ากันเจ้ากัน โอเคเดี๋ยวฉันจะนับถึงสามแล้วดึงออกไปพร้อมกัน
นี่เราก็จะไล่จมูกให้ดูโด่ง
หนึ่ง สอง สอง อะไรต่อจากเลขสองวะ อะไรต่อจากเลข
นี่นะคะน้องพันจะแต่งหน้าไปเรียนมหาลัยกับเบนเทน
สัตว์ อะไรต่อจากเลขสองวะ
สาม
โอ้โอ้ยน่าจะเลือกพลังสมานแผล
สังเกตนะคะหน้าผากจะไม่ค่อย หล่อนะคะ
คลิปต้นฉบับจาก
แล้วเราก็จะ
ดู
ใช้แป้งเนี่ยค่ะไล้บริเวณจมูกค่ะ
ดูหูก่อนนะ
แล้วก็โปะไว้นะคะ เฮ้ยอย่าลูบอย่างนั้นพัน
เอาละก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยพวกคุณมีคำถามอะไรไหม โอ้หมอผมตื่นเต้นมากเลย ใช่ครับเราได้อ่านข้อมูลในแฟนเพจแล้วเราอยากได้พลังกาย
สังเกตหน้าน้องพันนะคะ ตอนนี้จะมันวาว
ใช่เรายอมแบบมาก โอ้เออ พลังสมานแผลชิบหาย
เออดีมากหลับตาไว้อย่างนั้นแหละค่ะ
กรงเล็บ หรือพลังสมานแผล
ริ้วลุ่มอยากเป็นคิวต่อไปไหมคะ
พลังสมานแผล
อย่างมือเท้าค่ะเดี๋ยวเครื่องสำอาง
พี่พี
พลังสมานแผล จะว่าไปก็ดีถึงสองอย่าง
โอ๊ย
เอ้ยขอโทษ
มันเองดิ
เอาดูไปดูไป
สิบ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  ผมกินปากได้ไหม เออเออโทษโทษเราเอากรงเล็บ
ทำไมหน้าผากเป็นแบบนี้
เจ๊
ทำไมเราต้องเลือกกรงเล็บ
ทำไมมึงเป็นเสียงอย่าง
ต่อไป
ก็
นั้น
คือการเขียน
เลือดมันออก
กรงเล็บ
คิ้ว
อ่ะ
แม่งออกมาที่มือกูแทบขาด โอ้ยทำไมกูไม่เอาพลังสมานแผล
ทำไมมันไม่หกเข้าไปสักที หยุดมันที
มึงช่วยพูดเป็นเสียงปกติหน่อยได้ไหม
ก็กูเกลียดเลือดแต่มันเปลี่ยนเสียงไม่ได
ต่อไปลิปสติก
้
มึงก็ตั้งสติหน่อยสิวะ
เออกูรู้แล้ว
ห้านาทีแล้ว
อ้า ค่อยยังชั่ว
ก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ ทาบริเวณปากพัน
อ้าวชิบหายแล้วมึงตัดหัวนมมึงอะนะ
แล้วก็ถู อันนี้จะเป็นแบบเหนียวๆนะคะ
โอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้นมกูโอ้
เป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ
โอ้โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้ไอ้ย้อยโอ้โอ้ยชิบมันจะ
เสร็จแล้วค่ะการแต่งหน้าของน้องพัน หน้าอีกนิดเดียวนะคะ
โอ้
ดูหน้าสิคะ
โอ้ทะลุเลยอ่ะ
โอ้พ่อแก้วแม่แก้วเอ้ยช่วยลูกด้วย
จ๋า
อ้า
พันกด stop คลิปดิ
โอ้ ย้อยย้อยรีบ